สวัสดีค่ะ และนี่คือรายการที่แซ่บที่สุดในตอนเช้า ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสารแนบอกรักค่ะ
เชี่ยม
แล้ววันนี้นะคะเราก็มีดารารับเชิญจากโรงเรียน Sriyapai คับคั่งมากมายเลยทีเดียวนะคะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปพบกับดารารับเชิญกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปกันเลย
สวัสดีค่ะ ก็เราก็เป็นดารารับเชิญนะ แต่วันนี้เนี่ยเป็นดาราที่มาส่งความรู้สึกดีๆ ให้กับครูต้องนะ ต้องคิดถึงต้องเสมอ รอต้องกลับมาเป็นครูของ Sriyapai นะจ๊ะ
สู้ๆนะคะพี่ต้อง
อยากกินว่านแล้วเจรีบๆมานะ หายไวๆนะคะ
พี่ต้อง I love you นะ พวกเราทุกคนที่เนี่ยรักพี่ต้องทุกคนและครู Sriyapai ทุกคนเนี่ยรอการกลับมาของพี่ต้องอยู่นะจ๊ะ
พี่ต้องทานข้าวเยอะๆ สู้ๆ นี่เรารอไปเดินเนตรนารีกันอยู่นะ love love
อ่ะพี่ต้องสวัสดีค่ะ ยังไงก็จากน้องนะคะก็ขอให้พี่ต้อง อามีกำลังใจที่จะดูแลตัวเองเยอะๆนะคะ สู้ๆค่ะ
ครับพี่ต้อง เรามาปั่นจักรยานกันเหมือนเดิมดีกว่านะ ปั่นไหวไหม น่าจะไหวแหละ
สู้
สู้ๆนะครับ
I love you พี่ต้อง I love you
คิดถึงคิดถึง
กำลังใจและความคิดถึงถูกส่งไปแล้วนะ
พวกเรารอคุณอยู่เชี่ยม
ครูต้อง
ครับ
พวกเรา
มีอะไร
จะบอก
ตั้งแต่วันแรก
ที่เจอ
กับครู พวกเรา
รู้สึก อบอุ่น เป็นกันเอง
ครู
ดูแล พวกเรา เป็นอย่างดี ครู
ให้คำ ปรึกษา ได้ทุกเรื่อง พอ วันหนึ่ง ครู หายไป พวกเรา รู้สึกเหมือนขาด บางอย่างที่สำคัญ พวกเรา กำลัง รอ ครูต้อง ให้ กลับมา หา พวกเรา มาคอย เป็น
ที่ปรึกษา และ กลับมาเป็นคุณครู
ที่น่ารัก
ของพวกเรา
เหมือนเดิม
หายไว
ๆนะ ครับ ครู พวกเรา
เป็น
กำลังใจ
อยู่ ข้างๆครู
เสมอ รัก ต้อง นะ คะ
กำลังใจ ให้เธอหายเหนื่อย จะเป็นดังสายลมพัดมาห่วงใย และเธอจะได้รู้ ทุกวินาทีหัวใจ ว่ายังมีฉันเข้าใจ เสมอ
Once upon a time.
หวานเดือนหวานเดือนปี
ชักกระตุก ชักกระตุก ชักกระตุก
Are you ready?
โอเคฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งโหลสองโหลฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลสามโหลสี่โหล ห้าโหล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 
Are you ready?
Ladies and gentlemen, welcome to the classroom. Let's sing along together.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z.
Yeah. What about you? I think so.
Are you ready?
Hey! What's the man? What's the girl? What's the man? Check it out. What's the man? What's the girl? Yeah. Oh yeah.
Duh.
Check it out.
Wow.
Check it out. Why? Why? Check it out.
Okay.
Are you ready?
The end.
Yeah. What about you?
The end.
ไม่ต้องคิดเลยถ้าในวันนี้ไม่มีเธอ ชีวิตมันจะเป็นไปอย่างไร ลำพังตัวฉันคนเดียวคงไม่ พอ จะเติมเต็มทุกๆอย่าง แต่ปากฉันเองไม่ได้บอกเธอให้เข้าใจ มันคิดเองเออเองแค่ข้างใน ว่ากำลังใจฉันที่มีคือเธอ เธอ แต่ยังไงก็ตามก็รู้ รู้ตัวว่าเธอน่ะคือเบื้องหลังทุกความสุข และอยากบอกเธอว่าฉัน รู้สึกดี Oh baby หนึ่งวันที่รักเธอหนึ่งเดือนที่ให้ใจกี่ปีที่ให้ไปยังเป็นอย่างนั้นไม่สิ้น
กูเดินหานะ
ไม่ไป
แต่ว่า
บีมันออกไปกับเพื่อนสิ
ซ้ายซ้ายซ้าย
ไอ้ก็บอกมาดิ
คนเดียวเลยมึงเอาเลย
คนเดียวเลย
ไม่เอา
เอาเลย
มึงไม่สองคนนี่จูเนียร์เดินเมื่อกี้มึงทำอ่ะ
ไม่เอาแล้ว
ยังไง
เอาพูดรถมา รถมาพูดพูดพูด เลี้ยวก่อนครับ
ไปต่อ
ไปก็ได้ครับ
เร็วเร็วเร็ว
พูดเลย
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมคุณต้อง
เป็นตัวแทนของผู้หญิงค่ะ
ผมเป็นตัวแทนของผู้ชายครับ ก็
ไม่มีอะไรมาก
ไม่มีอะไรมากครับ
บอกรักครูค่ะ
ครับก็นี่วันนี้ผมจะมาร้องเพลงให้อาจารย์ฟัง เพราะว่าตอนที่ผมยังเรียนกับอาจารย์ผมไม่มีโอกาส
ไม่หลุด
บ้าไม่เคย ก็ไม่มีโอกาสที่จะเอ่ออยู่ในแถว หรือว่านานๆครั้งนะครับ
ถ้าอยากเจอก็ซอยสี แล้วก็รั้วตรงนี้ ตอนเช้า
ครับไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมคนเดียวครับ
ไปโดดกับมันครับ
ครับ
ชื่อเรื่องตลก จริงจัง
สามสี่
เวลาแปดนาฬิกา
ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย
มีตรงไหน
เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยในลวดหมายรักสมัคร คีไทยที่รักสงบ แต่ที่ลบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคงขี สลาเลือดทุกอย่างเป็นชาติลี ถ้าเริ่มประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
ครับเราจะไปถึงกรุงศรีครับ ครับ
ก็
พวกเราครับเป็นตัวแทนจาก ห้องม สี่ทับสองเก่านะครับ ก็เอ่อมีอะไรอยากบอกกับคุณต้องเยอะแยะเลยครับ
ครับ
นะครับ ก็เชิญเพื่อนๆเลยครับ
งั้นผมขอก่อนคนแรกครับ ครับ ผมนามศรีชัยเกิดแก้วนะครับ ก็เลขที่เลขที่เท่าไหร่แล้ววะสี่สิบสี่ครับ ก็ ขอให้กูต้อง หายจากโรคภัยไข้เจ็บสุขภาพแข็งแรงนะครับ ก็ มันเหนือคำบรรยายครับ ผมรักครูครับด้วยสิทธิ์ ที่ดีของครูครับ ใครอีกนะ ตอนแรกผมซื้อแบรนด์สกอตรังนกแท้ไปให้ครูครับ แล้วผมเข้าไปในเซเว่นออกมาสกอตแบรนด์รังนกแท้หายครับ ผมเลยไม่มีอะไรจะไปซื้อให้ครู มีแต่ใจดวงน้อยๆ น่ารักด้วย วันนี้ไม่มีอะไรมากมาบอกรักครู รักมากด้วยไม่นอกใจด้วยครับ
อีกบ้าง
ได้ เร็ว
พูดเลยสดเลย
ค่ะครูต้องเอ่อขอให้ครูต้องเอ่อโรคภัยไข้เจ็บนะคะ แล้วก็ขอให้ครูต้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครูต้องเอ่อขอเอ่อหนูคิดถึงครูต้องนะคะ ขอให้ครูต้องกลับมาไวๆนะคะ
สามผ่านครับ ตัวหนุ่มแดง ไม่ได้ว่า
ค่ะหนูก็ขอให้ครูต้องนะคะ กลับมาสอนพวกเราเร็วๆ แล้วก็ให้ครูต้องอะแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้น เห็นครูต้องพูดว่าครูต้องอะกินข้าวไม่ค่อยได้ก็เหมือนพอครูต้องเห็นคลิปของพวกหนูที่พวกหนูแล้วอะ
เตี๋ยวไหม
<laughs> ก็ขอให้ครูต้องอะกินข้าวได้เยอะๆค่ะ
ค่ะพวกหนูก็เป็นกำลังใจให้ครูต้องเสมอ ขอให้ครูต้องแบบหายเร็ว
ครับสาม รัก